เป็นส่วนหนึ่งเนาะใน Love is Pride เป็นไงบ้าง
ดีใจค่ะดีใจเป็นปีแรกเนาะเบกกี้ที่เราได้มาแบบ
ใช่
celebrate ด้วยกัน
ใช่ได้มาร่วมกับทั้งแฟนๆ แล้วก็ทุกๆ คนเลยรู้สึกดีใจจังค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าเป็นงานที่ดีมากๆ แล้วก็ตั้งแต่เช้าแล้วก็จะมีแบบมีแฟชั่นโชว์ใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีพี่ๆมาแบบว่า
ใช
celebrate ด้วยกันน่ารักมากแล้วก็อยากให้ทุกคน
่
enjoy กับ yourself กับตัวเอง่
ใช ค่ะ
เป็นไงเห็นวันนี้งานแบบยิ่งใหญ่ตระการตามากแต่ละคนก็คือแบบ
ยิ่งใหญ่
อ๋อ
จัดเต็มเนาะ
ยิ่งใหญ่คือหนูเห็นชุดพี่ๆแล้วแบบโอเคเขาไม่มองหนูแล้วแหละ
<laughs> ตอนแรกนึกว่าชุดเราใหญ่แล้ว
แรงมากเนี่ย จริง
แล้วเมื่อกี้เห็นปีกแล้วแบบ โอ้
โอ้
สวย
สวยค่ะ
อ๋อตอนแรกเห็นชุดตอนแรกนึกว่าของตัวเองแบบใหญ่แล้ว
ใช่เราแบบว่าของเรามัน่จะ
ใช
too much
ใช่ของเราเยอะไปหรือเปล่าแต่พอลงมาข้างล่าง
หรือเปล่า อ๋อ
อ๋อ
เราเบากว่าคนอื่นเลย
ใช
เขาประมาณนี้แหละ
่
เออเป็นไงแล้ววันนี้แบบแฟนๆมารอ
โอ
ต้อนรับเราเยอะมาก
้จริงๆเอ็นดูมากเลยเนาะเพราะว่ามันฝน่ตกหนัก
ใช ฝนตกด้วยเป็นห่วง
มากๆเลยอะค่ะอืมตอนนี้ก็ยังคงฝนตกด้วย
ก็ยัง เออก็ยังปล่อยๆแต่แฟนๆก็ยังไม่ไปไหน
แต่ว่า be careful yourself ด้วยนะรักษาสุขภาพนะคะทุก่คน
ใช
เป็นไงเอาพูดถึงชุดในวันนี้หน่อยน่าจะไม่ค่อยได้เห็นฟรีนเบคใส่แบบอะไรแต่งเต็มอะไรขนาดนี้
จริง
ใช่ค่ะน่าจะเป็นแบบ ครั้งแรกเลยมั้งที่แบบได้แฟนตาซีได้ใส่อะไรอู้ขอโทษครับ
ใช่ <chuckles> อ้าว <chuckles>
ได้ทำอะไรแบบนี้ก็แฟนๆน่าจะแบบ enjoy กับอะไรครั้งนี้เหมือนกันค่ะ
น่าจะว้าวไหมคะ
จริง ใช
ว้าวกับลุคใหม่ของเรา
่ คือทั้งชุดทั้ง makeup ทั้งผมทุกๆอย่างอะมันแบบ เรารู้สึกว่าเออไม่ได้ทำแบบนี้บ่อยๆอะ
เออมันส่งให้เราแบบว่า
เออ
proud เลย
Proud ค่ะ
อยู่แล้วสนุกมากค่ะวันนี้
proud ใช่ค่ะ
เอออ่ะแล้วอยู่บนเวทีก็มีร้องเพลงน่ารักน่า
อ๋อ
<laughs> อ่
รัก
ใช่ค่ะ
า
เออ
เป็นเพลงใหม่ที่ไม่เคยร้องที่ไหนเลยที่นี่ที่แรกค่ะ
จริงที่นี่ที่แรก
เออเป็นไงบ้างความรู้สึกได้มาร้องที่นี่ที่แรกด้วยเนาะเพลงนี้
อาสีนุกดีค่ะ
สนุกด
เออเป็นเพลงแบบความหมายดีๆความหมายน่ารักน่ารักเนาะ
<chuckles>
ใช่ Love on Top
อืมฟังสบายๆค่ะ
เออฟังสบายๆเออเป็นไงวันนี้ตื่นเต้นไหมคะแต่ว่าแฟนๆก็ยัง support เราตลอดทุกงานเนาะไปทุก้งานจริง
โอ
น่ารักมากค่ะ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ๆเออหลังจากนี้ก็จะแบบ support กันต่อไปเรื่อย
อ๋อ
ใช่ มีอีกหลายโปรเจกต์เลย
จริงอีกหลายๆอย่างที่แบบให้แฟนๆติดตามได้แน่นอน
ๆเออช่วงนี้เห็นว่าควงคู่กันแบบว่ารับรางวัลรัวแบบ
อ๋อ <chuckles>
ทุกเกือบทุกเวทีเหมือนกันเนาะ
พวกเราก็ลุ้นไปกับทุกคนนะแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบ
ใช่ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน แต่ก็ลุ้นบางทีก็ทำหน้าตกใจทำอะไรไปก็เห็นเป็นมีมในทวิตเตอร์อยู่ค่ะ
เออ ใช่มีเยอะเหมือน
แต่
เออ
กัน
มีมเยอะเหมือนกันใช่เยอะเลยพี่
เยอะเลย
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นทีมของใครหรือว่าทั้งคู่
ส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่
เออ
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่อาจจะเป็นของน้องฟรีนเองค่ะ
<chuckles> เออ
<laughs> มันออกมาโดยไม่รู้ตัวหรือยังไง
จริงๆมันก็เป็นหนูแหละแต่ว่าถ้าแฟนๆมีความสุขก็โอเค
เนี่ย
ค่ะ
เออ
ทำได้
ก็คือจะออกมามีมมาได้เรื่อย
ก็จริงๆจริงๆเวลาที่ทำอะไรไม่ค่อยรู้ตัวแบบว่าตัวเองทำได้ขนาดนั้นเหมือนกัน
ไปขนาดนั้น
ใช่
มันเป็นตัวของตัวเอง
ทำเป็นตัวของตัวเองใช่
เออแล้วอย่างของน้องเบกกี้มีอะไรแบบเป็นมีมเหมือนฟรีนไหมคะ
มีบ้าง แต่เราอยู่นิ่งๆอยู่
เออเรา keep look อะ
ใช่ไหมคะ เราอยู่นิ่งๆเนาะ
แสดงว่าฟรีนอยู่ไม่นิ่ง
ไม่รู้ค่ะแล้วแต่วัน
ตั้งแต่วันไหน
<laughs>
บางวันอาจจะนิ่งบางวันอาจจะไม่นิ่งใช่
แล้ววันนี้นิ่งไหมคะวันนี้เป็น character ยังไงเป็น mood ยังไง
วันนี้เรา celebrate ค่ะเฉลิมฉลองเราเป็น
ใช
mood แบบว่า
่
แสบซ่าได้เลยวันนี้
อืม
ใช่
We have fun today
have fun มากวันนี้ joy joy
เออ
เขา love with Pride ไง
ใช
อ่า
่
เออต้องพูดถึงเดือนนี้หน่อยมันเป็นการต้อนรับ
ครับ
Pride Month ด้วยเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการต้อนรับ
อืม
Pride Month ในของไทยเลย
ดีใจอ่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าแบบ โอเค we แบบ grow so much อะหมายถึงแบบ us as like a country เลยอะคือเติบโตมากๆในเทอมของแบบว่าการได้เป็นตัวเอง การได้แบบว่า choose who you want to love การได้แบบสิ่งที่เบคอยากให้ทุกคนเป็นคือ be yourself แล้วก็ be proud แค่นั้นเลยอะค่ะแบบใช้ชีวิตให้มีความสุข
อืม
น้องฟรีนก็คือแบบเปิดโลกแบบว่าทุกคนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลย
ของ ใช่ฟินรู้สึกว่าเวลาที่เราเป็นตัวของตัวเองแล้วมันสนุกอ่ะมันมีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเองแล้วฟินเชื่อว่าตัวเราเองก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็จะมีในหลายๆคนที่จะภูมิใจในตัวเราเหมือนกันใช่เรารู้สึกว่าแค่เป็นตัวเองไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขแล้วก็ ภูมิใจในตัวทุกๆคนเหมือนกัน
ซึ่งแฟนคลับเขาก็ภูมิใจในตัวฟรีนเบค
เออ เราก็ภูมิใจในตัวทุกๆคนเห่มือนกัน
ขอบคุณค่ะใช เราก็ภูมิใจในตัวแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ
เออ
มีอะไรอยากบอกถึงแฟนคลับที่เขาเนี่ยยืนถ่ายรูปรอกัน
วันนี้ขอพูดคำว่าอย่าลืมกินยาด้วย <laughs> ใช
จริง มีสิทธิ์ป่วยสูงมากเลยค่ะเพ่ราะฝนตก
ไม่อยากให้เจ็บให้ป่วยเนาะมันทรมาน
อืม
เออเนาะพวกเขาก็ยังคอย support เราเสมอ
จร
น่ารักครับ
ิง
ๆเออ
น่ารักตลอดเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค
เห็นมีไปเมืองคานมาเป็นยังไงบ้างคุณสวน
ครับ โอ้ดีดีมากเลยค่ะ ก็ <chuckles> ปีนี้ได้ไปกับ L'Oreal ใช่ไหมคะ ในฐานะ Brand Ambassador ก็รู้สึกว่าสนุกสนุกทุกวันเลยอ่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำ every single day ก็อาจจะเห็นว่าการเปลี่ยนชุดประมาณแบบ 3-5 ชุดต่อวันออกมาจากโรงแรมทีคือเปลี่ยนชุด แต่คือมันเป็นตารางงานที่แน่น
แน่น
มากๆ แล้วทุกอย่างผ่านไปไวมาก แล้วแบบพยายามเปลี่ยนลุคในทุกๆวันอ่ะโอ้ก็เลยวันสุดท้ายอ่ะอยากได้ลุคที่แบบว่า โอเคแบบว่าดูโตขึ้นมาหน่อย mature ก็เลยดีไซน์มาเป็นแบบนั้น แต่ว่าสนุกทุกวันเลย แล้วก็แบบทีมทุกคน everyone เก่งมากเลยค่ะ
อย่างสินค้าของคุณก็จัดอันดับว่ามูลค่าสูง
อ้อตกใจมาก อ้อตกใจมากเพราะว่าแบบว่า งานคานส์คือมีหลาย ๆ แบบ celebrity หลาย ๆ แบบ movie star คือแบบเยอะมาก ๆอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เราปลื้มด้วยซ้ำอะเราดีใจมาก ๆ ที่ได้แบบไปยืนข้าง ๆ เขาอะเพราะว่าเรามองเขาเป็น inspiration มาตลอด แล้วเขาเก่งมาก ๆ แล้วก็เลยแบบดีใจอะแต่ก็คนที่ต้องขอบคุณจริง ๆอะคือแฟนคลับ เพราะว่าแฟนคลับคอย support ตลอดเลยแม้ว่าจะเป็นงานไหน คือเราไม่รู้ว่าจะมีคำไหนใหญ่กว่าคำว่าขอบคุณหรือเปล่า เพราะว่า หนูไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาทำอะไรกันบ้าง งานเป็นยังไงกันบ้าง แบบว่าชีวิตส่วนตัวเป็นยังไงกันบ้าง แต่แบบขอบคุณที่แบบให้เราเป็นแบบส่วนเล็กๆในชีวิตที่แบบว่าโอ้มารักเราแล้วก็หวังว่า เรามอบความรักกลับเหมือนกัน
หลังจากนี้ถ้ามีโปรเจกต์อะไรต่อๆทั้งคู่เลย ก็อยากจะให้แฟนๆช่วยแบบ
ค่ะ
support เป็นกำลังใจให้เราตลอด
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว insert นะคะ ขอกล้องนี้ค่ะ